ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า กรณีศึกษาวันนี้เจ้าบ้านมีรายได้เพิ่มสามเท่า ชีวิตสบายขึ้นมาก สมปรารถนาไปทุกอย่าง มีเงินเก็บ เห็นผลและเชื่อมั่นในฮวงจุ้ยกับแซกี ทั้งที่เป็นบ้านยุคหก บ้านตกยุค แต่ท่านอาจารย์ก็ยอมแก้ไขฮวงจุ้ยเคหสถานให้ นั่นเพราะอะไรไปชมรายการกัน
เรานี่อยู่ในยุคสมัยที่ผ่านทุกสิ่ง
ผ่านมาแล้ว
เป็นทุกอย่าง
อาจารย์ผ่านสงครามโลกมาแล้วนี่
ใช่อาจารย์ผ่านสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
อืม
อย่าให้อาจารย์ อย่าให้เขาเจอครั้งที่สามเลย
ใช่เศรษฐกิจเนี่ยที่แบงก์ล้มเนี่ยมันจะมีผลกระทบไปสิบปี
ใช่ใช่
สิบปีนี่ก็คือยุคเก้าหายไป
ครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งแล้วแล้วคิดดูดิแค่สามปีแรก
ยังไม่ได้เริ่มเลย
นี่ ที่บอกที่อาจารย์บอกว่าเงินมันจะ drop หายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ความมั่งคั่งหายไป จริงๆพอความมั่งคั่งหายไปนี้ในภาพรวมนี่ประชากรก็จะลดลง
ไม่หรอกก็เหมือนอย่างวันก่อนที่ที่รอนรอนบอก
ค่ะ
ที่อาจารย์เคยพูดอ่ะ ทุกอย่างมันไม่ได้สูญหายไปมันแค่แค่เพียงว่าไหลไปไหนเท่านั้นเอง
ค่ะ
อยู่ดีๆมันไม่ได้อันตรธานไปแต่ว่ามันเทไปแล้วมันไม่เทกลับ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ไอ้ระบบเงินที่มันล่มมันล่มเพราะว่ามันกระจาย
ค่ะ
มันไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ ไอ้ตัวกระจายก็เลยอยู่ไม่ได้แต่ถามว่ากระจายไปไหน
อืม
แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ ในสามปี สามปีนี้ เนี่ยคนที่เตรียมตัวตามตามที่อาจารย์สอนเนี่ย จะอัพขึ้นมาอีก นะแล้วดูกันเหมือนโควิดอาจารย์ก็บอกว่าไม่ต้องกลัว ใช่ไหม แล้วทุกคนดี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  ยิ่งมีวิกฤตเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสเท่านั้น อย่าไปวิตก เป็นแบบคุกห่วงห่วงไอ้ไอ้คนที่แบบ ขอแต่วาสนาเนี่ย <laughs> แล้วไม่ก้าวเดินสักที เฮ้ยแต่รอนวันที่สามสิบเอ็ดนี้ คนต่างประเทศมากัน ขอมาเนี่ย เออ เขาไม่อยาก ใครนะที่บอกว่าอยากไม่อยากลอยแปดสิบสี่ปี
อืม
เป็นไงเดี๋ยวนี้เล่นไวโอลินไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ก็ เก่งครับดีครับ ไปแข่งที่ไหนก็ได้ได้รางวัลชนะเลิศ
โอ้
ใช่
อืม
เขาจะต้องไปต่อ ต่างประเทศ
อืม
ก็อาจจะต้องขอทุนหรือว่าอาจจะต้องไปสอบที่ต่างต่างประเทศเลยอย่างเงี้ย
อืม
เออ
บ้านยุคหก
ครับ
โดยเวลาโดยเวลาบ้านมันจะเป็นหกเก้า บ้านอยู่ในทิศทางหก จะเป็นงู โดยภาพรวมเป็นยังไง
ดีขึ้นครับอาจารย์ที่ผ่านมายอดขายก็ดีขึ้นประมาณสามเท่า ครับแล้วก็ เพิ่มอาชีพใหม่ขายอาหารนี่ครับ ครับ
ไปได้
ไปได้ครับ อืม
อืมจะเอาเพิ่มอีกกี่เท่า
<laughs> ก็อยากให้พอดีลูกจะไปเรียนใช่ไหมครับต่างประเทศก็อยากจะ ให้มีเงินแบบส่งลูกได้เรียนตลอดรอดฝั่ง ครับ
มีเงินสะสม
ใช่ครับ
และให้ลูกได้ทุนด้วย
มันมันติดปัญหาที่บ้านกับเวลา ติดประทัดช่วยดีกว่า
ติดประทัดช่วยแก้ทาง
ยังไม่มีอาถรรพ์
ยังไม่ได้ทำ เพราะงั้นอาจารย์บอกว่าให้เริ่มต้นก่อน
แล้ว ตั้งแต่มีแซกีแล้วเป็นไง
ก็ดีครับคือจากอย่างที่บอกคือยอดมันก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปเหมือนแบบคิดอะไรก็สำเร็จ เงี้ยครับ เออทางลูกค้าเขาเขาก็ดี เวลาเขาจะมีอะไรจะสั่งเขาก็นึกถึงเรา อืม
หกแปด ที่เขาได้ เก้าหนึ่งหกแปดเก้าฟ้า สมปรารถนา
ครับเหมือนคิดจะทำอะไรมันก็แบบเราก็ทำไงเพราะเราเราคิดว่าเรามีแซแซกีคอย back back up เราอยู่
ผมมั่นใจขนาดนั้นเลย
คือเรามั่นใจครับคือแบบจะทำอะไรก็ทำไปเลยเงี้ยเออแล้วแล้วมันก็โอเคอะ
มันก็ยังดีนะยังได้ทำเลยไอ้พวกที่มีแล้วคิดอยู่นั่นแหละ
คือมันจะเป็น
เออก็นั่นเดมัน
จะทำอะไรดีอ่ะ
ใช่
อย่างน้อย
ไม่ก้าวเดิน
คือว่า
ทำดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยมันได้ไม่ได้มันก็จะได้รู้
คือทำมาแล้วมันก็ง่ายว่ามันมันมันสำเร็จอะ
ค่ะ
เออ
กระต่ายเจ็ดใช่ค่ะ
อ้าว หกเจ็ดแปดเก้า
โย ใช่
ใช่หกเจ็ดแปดเก้าครับ
ใช่ไหม
แล้วก็มีหนึ่งสี่เจ็ดด้วย
อืมมีหนึ่งสี่เจ็ดด้วย
อืม
รู้สึกว่าคนสี่เขาจะได้เยอะที่สุดอะครับ
ลูกชายที่เล่นไวโอลิน
ใช่ เหมือนคนเจ็ดไปไปถ่ายให้คนหนึ่งคนหนึ่งไปถ่ายให้คนสี่อะไรเงี้ย
เขาได้หนึ่ง
ริ้วเลยทีนี้
เออคนสี่นี่แบบ
นี่ขนาดไม่มีน้ำนะ ถ้ามีน้ำนะ
งั้นจริงๆแล้ว
ทีนี้ประเด็นไม่ประเด็นลูกคนที่สองที่เขาห่วง
แต่คือผมก็ไปทำแซกีมาใช่ไหมเขาก็จะเป็นสองหกสองแปด
อืม
เออแต่นี่คือก็คือเขาก็การเรียนก็แบบค่อนข้างที่จะ แย่ประมาณนั้นครับ
อยู่ที่การเรียน
ใช่
เป็นเป็นเพราะว่าทิศเหนือไม่ได้รับพลังแล้วก็ เอ็น อี
ใช่ดูแล้ว
โดนห้องน้ำทับ
ตกซ่วม
ค่ะ
แต่ว่าเขาได้เต็มจาก
จากอย่างอื่นค่ะ
หนึ่งสี่ไง ดูให้แบบละเอียดละเอียดครับ เพื่อที่จะเพิ่มอีก step หนึ่ง
อันนี้ทำให้ประตูหอมเนี่ยค่ะ
ยัง
มีที่ปล่อยควันก็คือประตูหอมนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค
เอา
ต้องเช็ด
งั้นเราเช็ดน้ำมันแล้วกัน
อ๋อต้องเช็ค
เช็ดด้วยน้ำมันหอม
เพิ่มอายุเพิ่มความเพิ่มพลังให้บ้านเน้นไปที่นั่น เพราะนั้น เพิ่มพลังประตู
ค่ะ
ด้านข้างของด้านข้างทางนู้นฝาทางนู้น
ค่ะ
นอก ทำค่ายคนหิน หก แล้วก็ด้านหลัง ตรงครัว ค่ายคนสี่ กิเลน เป็น อี สอง แปดมงคล ไก่ ผู้ลูก เอส ดับเบิลยู ยังไม่มีเลยสักอาถรรพ์
ไม่มี
มีแต่ติดยาเท่านั้น ใช่ไหม ตัวเขาไม่ได้เล่นหุ้น ภรรยาเล่น
หนึ่งเจ็ด
ใช่ใช่เขาเล่น
ภรรยาเล่น
แล้วภรรยายังไม่มีซากี
ยังไม่มี
ไม่
เว้นอยู่คนเดียว
ไม่ต้องทำให้ลูก สักคนหนึ่ง
เมื่อมันต้องผนวกสมมุตินะ จำไว้นะ
ครับ
คนที่ควรทำคือลูกคนที่ห่วง
คนเล็ก
อืมแล้วยังไงแม่ก็
ใช่
ได้ไปด้วยแล้วเขาก็หมด ไม่ต้องห่วง ลูกชายคนโตไม่ต้องห่วงแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติคนเล็กทำลูกชายมันก็จะไปเพิ่มลูกชายคน คนโตอีกที เพราะนั้นเนี่ยทั้ง คือเนี่ยโดยที่ฟังดูประวัติแล้วดูอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะไปได้แม่ เล่นอะไรก็เล่นไป ไม่เกี่ยวแล้ว ลูกชายก็ผ่านลูกชายคนโตก็ยิ่งอัพขึ้นไปอีก
อืมครับ
ไปสอบทุนสอบอะไรก็สอบไปเถอะ
อีกแล้วกัน
ต้องลงที่ปีกจักรจันทร์
แล้ว ลูกชายคนเล็กทำที่ปีกจักจั่นนะคะ
อืม แต่พ่อไปทำแทนความละเอียดไม่เท่ากัน ความ ความยากมันไม่เหมือนกันเลยนะ ระหว่างบ้านยุคหกยุคเจ็ดยุคแปดที่ ตำแหน่งเหมือนกันแต่ว่าเวลาไม่เหมือนกันมันก็ไม่ได้ เรียนแล้วเข้าใจมากขึ้นไหม
ก็เข้าใจครับเข้าใจ
ฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องเฉพาะเลย
ครับ
แต่ละบ้านเนี่ยถึงก็ปี้มาแบบสร้างแปลนเดียวกันก็ไม่ได้
ใช่ ใช่
คนอยู่เป็นคนละคนกัน
ใช่ครับ
ไอ้ประเภทมาแบบตายตัวบอกเปิดประตูเนี้ยโอเคละ มันจะโอเคได้ยังไงวะ ขนาดพี่น้องบ้านเดียวกันชีวิตยังไม่เหมือนกันเลย
ใช่
นะ เขา ตรงนี้เขานิ่งที่สุดแล้ว
อืมครับ
เพราะว่าถ้าเป็นตรงอื่นมัน หาไม่ได้
ครับ
อันนี้อาจจะคืออาจจะไม่เก่งโดดเด่นแต่ว่าอย่างน้อยสุดมั่นคง
ไม่เอามีไม่เอามีอีกวิธีหนึ่ง
ค่ะ
ยื่นออกมานี่เลย
นอนในติ่งเลย
เนี่ยยื่นมานี่เลย แต่ ติดกระจก
โอเค
ใช้ค่ายกลกระจก
ติดกระจกเพื่อจะ
ติดด้านใน
ด้านใน
ดึง
เต็มพื้นที่
เออ
เสมอเข่า
ติด
แค่แค่เข่าเท่านั้นหรือฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งก็โอเคแล้ว
แค่เข่า ที่กระจกเรา
เพราะพลังมันไม่ได้
เอา
ไม่ได้เยอะ
แล้วเตียงจะหันยังไง
ไม่เดี๋ยวเอาให้ได้ก่อนถ้าติดอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
แล้วหันฟ้าดินมันจบ หันแนวฟ้าดินมันจบ
เอ่อ เดี๋ยวนะคะถ้าแนวฟ้าที่มันจบก็คือจะอย่างนี้เลยนะ
เออ
จะอย่างนี้
อืม
แล้วครัวครับอาจารย์ถ้าเกิดจะย้ายออกไปจะดีไหมครับ
ดีสิ
ดีเลยใช่ไหมครับ
ดีเลย
งั้นอาจารย์ช่วยดูตำแหน่งเตาให้ผมหน่อย
ก็ต้องเอาในครัวแหละ เอาในครัว
เอาในครัว
เออตำแหน่งเตาก็ต้องอยู่ในครัว
หมายถึงไทจีครัว
ให้กี่ครัว
อ๋อ
น่าจะได้ ดับเบิลยู สอง พอดี เอาให้มันมีพลังราศี ทีนี้มาดูของ ของ หัวหน้าครอบครัวดีกว่าของพ่อดีกว่า อ่าปีนี้ชง
ใช่ครับปีนี้ชง
แต่ว่ามีแซกีแล้วเจ็ดแปดเก้า
ครับ
เจ็ดแปดเก้าโคตรแข็งเลย
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้า อันนี้ระวัง ระวัง
ปรับเปลี่ยนเป็นนอนเข้ามุมดีกว่าไหม
ค่ะนอนเอียง
อืม
เตียงแยกไหมครับอาจารย์
นอนนอนเอียง ไม่ไม่แยกไม่แยกไม่ต้องแยก
แยก
แต่ว่า
นอนเอียง
คุณคุณเขาก็ได้แหละเพราะว่านอนในแนวฟ้าดิน นี่
จริงๆมันก็ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าหันเข้ามุมมากขึ้น
เขาพอดี
เออ
เข้าทิศเลย
บิดนิดเดียวก็ได้ด้วยนะเพราะว่า พอเข้ามุมเสร็จปั๊บ
เจ็ดแปดเก้า
หัวเตียงหัวเตียงเขาจะเป็นหก
หกเจ็ดแปดเก้า
แฟนนะครับ
คุณ
อ๋อโอเค
แฟนไม่รู้ อาจารย์อาจารย์คะทีนี้เราจะให้ย้ายเซฟ
คือตอนนี้คุณเป็นเจ็ดแปดเก้าไง
ใช่ครับ
ตอนนอนเอ็น
ใช่ไหม
ดับเบิลยู
อ่าอ๋อเข้าหกเข้าไป
ก็เป็นหกเพิ่ม
อืม
เติม เวลาพอมันมีแซกีแล้วมัน ง่ายขึ้นเยอะเลยอย่าง <laughs> มันง่ายขึ้นเพราะมันมีอิสระทางพลัง โต๊ะอาหารอยู่ตรงนี้
อยู่นี่ค่ะ เพราะตอนนั้นเราคุยกันแล้วว่าให้เขานั่ง เอ็น อี เพราะมันไม่มีที่
อืม
โต๊ะทำงานก็เลยให้อยู่ในหนึ่งสู้เอา เขานั่งทับคนเหลือหนึ่งหกแปดอยู่
เหมือนเดิม
โอเคค่ะ
มันไม่มีไม่มีตำแหน่ง อาถรรพ์หน้าบ้าน
อาถรรพ์หน้าบ้านให้ไหมคะ
ถังดำ
ถังโลหะถังดิน
ถังโลหะ
ถังโลหะสีดำ
ดำนอกแดงใน นี่วิชาเต๋านั่นเนี่ย
ครับ
การใช้การใช้ธาตุ
ทับตัว
การใช้ธาตุใน ในการแก้ไขเป็น
อืม
คือถ้าถ้าวิชาธาตุนี่จะเป็นของ ของเต่าแต่ถ้าวิชาต้นไม้นี่จะเป็นของสุวรรณภูมิ
เตา ค่ะ อืม อาจารย์ให้ติดฉายเสริมข้างประตูไหมคะหรือว่า
อีกสองภาพเลย
มีอยู่แล้ว
แต่แก้ภาพนี้ตรงนี้
แต่มันขยับไปอยู่ข้างใน
ขยับมาที่
ขยับ
ก็อย่า
โอเค
มันประจันกัน
ไปเยอะนะ
อยากให้ตรง
เออตรงกัน แล้วก็ให้ ให้พลังเมียหน่อย
กดอู้
เอา
คุณ
กวนอู
ข้างกันแต่ให้ฉายเสือนำ
กวนอูไม่เอากวนอูนำหน้า
เราให้ภรรยาคนติด
โอ้ โอเค
ให้ภรรยาเป็นคนติด
เอ่อแยก
ให้ภรรยาคนติด
ฉายเสือ
ถ้าเออสมมติจากสามเท่าเพิ่มอีกเบิ้ลเบิ้ลขึ้นไปอีกเป็นหกเท่านี่โอเคไหม
โอเคเลยครับอาจารย์
มี limit เนาะ อืม
งั้นก็ทำเคล็ดอุปถัมภ์ครับ
นี่ซากีตัวนี้นี่คุณคุณได้เห็นได้เห็นจนยันหกสิบปีเลยนะ เวลาเขาทำไอ้เนี่ย ทำอาถรรพ์น่ะ
อ๋อ
มันจะ มันจะไม่เหนื่อยเลย
ครับ คือตอนนี้แบบเหมือนคิดอะไรก็
ก็ใช่แต่ว่าแต่ว่ามันจะมันจะแบบไม่เหนื่อยไม่ต้องไม่ต้องไปลงมือเอง
อ๋อครับ คือตอนนี้เหมือนทำน้อยแต่แต่ได้เยอะ
อันนั้นนั่นนั่นคือสิ่งที่อาจารย์พูดมาเสมอ
เออ ใช่ คือเราไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะปวดหัว
ใช่แต่อีกหน่อยนี่
แต่ว่าคือกำไรมันได้เยอะ
อีกหน่อยนี่สั่งอย่างเดียวเลย
อืมครับ
เนี่ยเที่ยวนี้
อืม
มีเวลาไปฝึกวิชา <laughs> มีเวลาไปเรียน
อาจารย์ให้ทำเคล็ดราศีหกสอดคล้องด้วยไหมคะ
เอา
และหกสอดคล้อง
เอาอีกตัวเออ สิ่งที่อาจารย์พูดมานี่คุณผ่านมาแล้วว่าใช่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 เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้อาจารย์ทำให้อีก
ครับ
เออแล้ว
อ่า
มันต้องใช่ตามนั้น
ครับ
อืม โอเคแล้ว
ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องชงปีนี้นี่มันโอเคแล้วใช่ไหม
ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสเลย
มีมังกรสีที่แล้วหรือยัง
มีครับ
คือชงเนี่ย ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าเรา ป้องกันไว้พลังเรามากกว่าที่เขาจะเข้ามากวนเรา อ่าเหมือนแทนที่แทนที่แบบจะต้องเป็นหนักๆก็อย่างมากแค่เก่าๆมันจะเห็นมันจะเห็นได้เนี่ยเริ่มเห็นได้ในนับตั้งแต่คุณทำเสร็จ
อืม
น่าดูนะ
เนี่ย
อืมครับ
พยายามไล่ทำ พอเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืม ไอ้คนเล็กอ่ะ
ครับ
กับ นั่นอาจารย์แนะนำไว้แล้ว
อืม
พยายามเก็บให้ทัน
ครับ
เราชีวิตจะเปลี่ยนแบบ
ก็ไม่ได้บอกเดือนว่ามีอย่างอื่น
สุดๆเลย